เขี่ยมา บอยออกมาที่บอล ดูลูกข้อลูกนี้ ออกไปด้านซ้ายฮะ จับบอล มาตรงกลางบอยออกขวาแล้วบอยครับมีความเร็วลองยิงลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูต้องปัดออกหลังไปฮะเตะมุม เตะมุมฮะ สุดยอดแล้วเด็กขนส่ง มาที่บอลแม่ลูกบอลลูกนี้ฉลับออกไปฮะออกไปเป็นลูกทุ่มฮะ ติมทุ่มเข้ามา โอ้กรรมการบอกว่าเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะโอ้น่าจะมีแผลนะสองคนนี้ แม่ น่าจะหมั่นไส้แล้วนิดหน่อยฮะหลังจากแมตช์ MT ชนะกับสมศักดิ์ฮะ ล็อกติมยิงเรียบร้อยฮะ4-1ครับโอ้โห เริ่มครึ่งหลังมาก็ หนีห่างไปเป็น4-1ฮะเด็กสร้าง เหยียบมายิง ชนเสา โอ้ถ้าเข้านี่ได้นะฮะ ถ้าเข้านี่ได้เลยนะครับเขาเขี่ยแล้วนะครับ ผมจะบอกหมายว่า ลูกเขี่ยจากกลางสนามนะครับถ้ายิงเข้าเลยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขี่ยก่อนนะแล้วยิงเข้าได้นะครับหรือไม่ก็ฉลับฮะ อย่างเช่นเมื่อกี้ฮะ เอาแล้วเด็กขนส่งยิงเรียบร้อย2-4ฮะแม่ ประมาณนะเด็กสร้างครับ เอาแล้วไล่มาแล้ว2-4ครับ ทีมบอกข้างไปฮะเป็นลูกทุ่มของเด็กสร้าง ทุ่มมา เจ้าตินออกมาด้านขวาเจ้าบอย คืนมาที่โอโดนบีบแล้วฮะได้ไปตรงกลางบอยมาที่บอล จ่ายไอ้บอยแม่งเลย บอลตัดได้ระวังกันระวังกันบอลตัดมาได้เจ้าบอลแหวกมาโอ้โหเล่นโคตรดีเลยบอลคืนมา แม่นี่เป็นสไตล์เขาอะเลี้ยงบอลขึ้นหน้าแล้วก็เตะคืนหลังฮะ เตะโยนมาลูกนี้ก็แรงไปครับจานโอ
ไม่ใช่ให้ไอ้ลูกที่ออกไม่เก็บวิ่งไปเก็บ
ทำเตะมาเด็กขนส่ง ยกบอลไม่พ้นตรงกลางบอยดักได้บอยมาที่ติน แม่โดนตัดไปได้ฮะไปฟาวเลยฮะ มา12เด็กขนส่งยังไง ล็อกไม่ผ่านนะแต่เป็นลูกทุ่มครับ อันที่สองก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะ ก่อนในครึ่งแรกนี่เสมออยู่1-1ครับ มงที่ เตะไม่ดี แม่ฟาวเอาฟาวแล้ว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  จังหวะกระแทกจากข้างหลังนะเมื่อกี เก็บตัว บอลล็อกกลับคืนมาที่โอ จ่ายมาทางด้านซ้าย ล็อกหลบเจอสี่ตัว
ได้อยู่
เป็นบอลล่างของข้างเลย ผมยาวมาผมออกไม่ได้ ทุ่มขึ้นหน้ามาตกลงหมายเลข8แม่บอลมันออกข้างเลยฮะ บอย โอนอยู่ ออกมาทางด้านซ้ายจ่ายมาที่เจ้าตี คืนมาที่บอล ดึงหลบออกมาด้านขวาตีฮะโอ้จับบอลกันเพลงฮะ ลิ้นพันกันนะ จ่ายลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะ ถูกของเด็กสร้าง ทุ่มเข้ามาบอลเล่ลูกนี้โอ้ยระวังฮะ บอลยังไม่ออกนะดูเพื่อนก่อนนะดูเพื่อนก่อน ดูเพื่อนก่อนนะดูเพื่อนก่อนนะ อ้าว 3-2 ฮะผมแดงนะครับออกนำคาปูชิโน่ไป2-1ฮะ โดยการยิงของเจ้าโตฮะ ได้ไหม เต็ม คืนให้ฮะ แล้วก็เตะคืนให้ฮะโอ้ขอบคุณมากเป็นภาพที่สวยงามฮะ สปิริตฮะ โง่ฮะ มาเอาละเด็กขนส่งจ่ายมาแม่เจ้าบอลจะมาดักได้บอล โดนเข้าบอลยังได้อยู่ออกไปทางด้านซ้ายมาแล้วตียิง บอลตั้งเตะมา จ่ายมาระวังนะข้างหลังไม่เอาฮะ เดี๋ยวบังอยู่แม่ หน้าขมุกไปเลยฮะ ฟรีคิกครับ เปิดบอลมาเอาโดนดักได้ ยังไงยิงติดเซฟยิงซ้ำอีกทีโอ้โห มาแล้วแม่เกือบไล่มาเป็น3-4ฮะ โอ้โห เล่นเร็วมาเลยฮะเจ้าบอลจ่ายมาตรงกลางตีม้วนลูกนี้ออกมาที่เจ้าจิ๊บตั้งป้อมยิง เรียบร้อยเลยฮะโอ้ยิงลูกนี้หายไปเลย
นี่ก็ได้ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วไอ้ช้าป่ะ
เป็น5-2ฮะ
พี่ต่อแทนตินอะไรก็ได้ พี่เชื่อดอก
โอเคฮะ สนามที่2นี่น่าจะมีสกอร์อีกแล้วฮะ 3-1 แล้วนะ 3-1 แล้วนะพรมแดนออกมาคาปูชิโน่ครับ ไหลมาลูกนี้ไม่ดีอะเด็กสร้าง เอ้ยเด็กขนส่ง โอ้ จุกุ ยกบอลมาให้มาแล้วลงมาแล้วพี่เชิดแล้ว แม่ ความยาวโหดักไม่ได้บอลโดนตะข่ายด้านบนออกไปเป็นลูกทุ่มครับของหน้าเด็กขนส่งฮะเอาบอลให้เพื่อนเลยฮะเอาบอลให้เพื่อนเลย ทุ่มขึ้นหน้ามายังไงฮะอ๋อมีการเป็นตัวรอสัญญาณนกหวีดฮะ
ให้พี่ต่อแทนไอ้บอลก็ได้
ทุ่มมา เอา 4-1 แล้ว แม่สกอร์ไหลฮะ
2 นาที
ทุ่มมานะโก้ตัดลงไปได้บอลอยู่ที่พี่เชิดเชิดกระโดดขึ้นมาโอ้โหเจ้าจีควบมาลูกนี้ไม่ทันฮะ ไหลออกมาด้านซ้ายหมายเลข11เด็กขนส่ง จ่ายมาพักบอลได้ ฟอยเคลียร์ขึ้นหน้ามายังเก็บได้ฮะเด็กขนส่ง ออกมาทางด้านขวาลูกนี้โอ้จ่ายบอลไม่ตรงเพื่อนนะ เป็นลูกทุ่มของทางด้านเด็กสร้างฮะ ทุ่มมาให้เจ้าก๊อฟ ก๊อฟจิ้มขึ้นหน้ามาไม่ดีกับตันทีมตัดได้ยกมาเข้ามือเจ้าโอ เอาแล้วไล่มาเป็น3-5ฮะ ไม่ยอมท้อฮะเนี่ยเด็กขนส่งครับ นกหวีดยังไม่จบฮะแต่พี่นักศพทหาร เคลียร์ตี มาที่บอล ที่โอ ตรงกลางที่ก๊อฟเบิ้ลจังหวะเดียวมาบอลข้ามฟ้ามาให้เจ้าบอยไอ้บอยลงมาเล่นแบ็คแล้วตำแหน่งถนัดครับ พี่เชิดโอ้ล็อกลูกนี้โอ้แล้วโดนทำฟาวล์ฮะ โอ้โห ไอเดินธรรมดาก็เหนื่อย พี่เชิดเอาพี่คิกพี่เชิดยิงอีกพี่ เปลี่ยนตัวฮะคาปูชิโน่ครับเปลี่ยนผู้รักษาประตู เป็นฟรีคิกจังหวะนี้ฮะ เด็กสร้างอยู่ที่บอลนะเป็นเจ้าก๊อฟ โจรับเข้ามือ ฟางยาวมาให้ตินถึงหรือเปล่าเกียร์บอลลง แม่ยังหามุมยิงไม่ได้ตินล็อกโดนสะบัดออกข้างไปอ๋อเป็นเด็กขนส่งฮะได้ทุ่มฮะ มาที่บอย มาที่ต่อ ยกบอลยาวแม่ไม่ตรงเพื่อนนะ โยนมาโบงเช็ดลูกนี้เอ้าหูชนคานนะ แม่เกือบไปฮะ เดินออกไปทางด้านซ้ายฮะเจ้าบอย แหวกมา โอ้ยิง เอาฟาวล์ เล่นเร็วมาเด็กขนส่งจะสวนเด็กขนส่ง โอ้ฟาวล์ครับผู้ตัดสินเป่าไปแล้วฮะ ขอโทษกันด้วยครับ เจ้าบอยนี่ขยันจริงฮะเมื่อกี้ยังอยู่หน้าโกลเลยฮะวิ่งออกมาตัดตรงนี้ ยอด ฟรีคิก ปั่นลูกนี้โอ้โหโดนไปฮะ ตั้งเกมมา โอ้เปิดลูกนี้ไม่ดี โดนสกัดออกข้างไปฮะยังได้เป็นลูกทุ่มนะเด็กสร้าง ต่อ จ่ายโตตัดได้ล็อกเอาขวายังไงกระชากมา โอ้เจ้าบอยฮะมีความเร็วฮะ มาที่ตินยกมาผู้สาประตูออกมาคว้าไม่ได้ฮะควางเร็วขึ้นหน้ามาต่อโบไม่ได้ ผลักอกลงไม่ดีเจ้าตินตัดได้ตินจ่ายเชิดโอ้โหแปไม่โดนนะ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ตินจ่ายเลียดมาบอยเข้ามาไม่โดนลูกนี้เป็นลูกทุ่มของเด็กขนส่งฮะ ทุ่มมาเหลือเจ็ดกับบอลไม่ดี ตัดได้เอา มายังไง11จ่ายเจ้าก๊อฟตัดไปได้ ขึ้นมาตินล็อก โตตัดมาขี่ออกข้างไปฮะ มาเอาไป กักกันนะยังได้อยู่45กระโดดข้ามหัวเจ้าตี ระวัง ได้อยู่กัปตันทีมยกบอลยาวขึ้นหน้ามา มงสกัดลูกนี้ เตะมุมฮะ
เอาสุดท้ายหมดแล้วเนาะ
ฮะ เออ ฮะ ไม่รู้ดิ เรื่องอะไรหมายถึงอะไรวะ
บอยกระโดดมาให้ตินตินล้วงเข้ากลางตินจ่ายมาพี่เชิดแต่ลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ฮะ
เอาไปกินปูวะเนี่ย
เออยักษ์ไง
ปูเหี้ยเหรอที่ไหนวะตัวเดียวเหรอ
ไอ้นี่ไงหน้าปากซอยบ้านเราไง
ตรงไหน
ที่ตรงไอ้เนี่ยพี่ตรงข้างหลังไฟสมนึกอะ
ข้างหลังตึก
ไฟสมนึกอะ
ข้างหลัง เออเปิดใหม่เหรอ
ตึกเจทิพย์อะ
เปิดใหม่เหรอ
ที่มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านนึงอะ
เออ
ที่ว่าเป็นช่องเป็นประมาณ3-4หาคูหาที่เมื่อก่อนเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อะ
เปิดใหม่ เปิดใหม่เหรอ
นานแล้วพักแล้วปีกว่าแล้ว
ระเบียงแพงเกิน
แพงร้านปูยักษ์อะ จานละ3,000ได้มั้ง
ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ปูเหี้ยโคตรแพง
ปูละก้านะเว้ยพี่ไม่ได้ปูธรรมดา
โอ้โหเฮีย
มา
เฮียเหลือขนาดไหนเนี่ย
ติน
เออ
จ่ายสั้นไปฮะ
ว่างไงเหงาหรือไง
เด็กขนส่งตัดมาได้เอาละกระโดดออกมาทางด้านขวายังไง บังใช้ตัวบังอยู่ใช้ตัวบัง
ซื้อปูมาซื้อจริง
ล้วง
ทำไม
แหมบอลยังไม่ออกฮะ
อ๋อผมถามว่าทำไมเขาย้ายจากไทเป
โอ้เล่นมาที่ติน
อ๋อมัน
กระโดดไม่ผ่านอยู่ที่พี่เชิดเชิดมาที่ตินตินจ่ายมาที่พี่เชิดพี่เชิดลองยิงลูกนี้ข้ามคานนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จบแล้ว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวจบแล้ว เปลี่ยนชุดดิเตะแล้วต่อพรุ่งนี้ไหมเหรอ
ก็ยังไม่เห็นทีมเลยทีมเขาเอาชุดไป เอาซักให้ตลอด
ไอ้เป้มาปะ
มาพี่
อยู่ไหน
จ่ายติดเจ้าบอยฮะ
มันมากับผมเมื่อกี้มันลงก่อน
บอย
ไม่รู้ไปไหน
มาที่ตีออกมาด้านขวาก๊อฟยกมาติดเกี่ยวลูกนี้เข้ามือสาวสู่ กองยาวมาแม่เก็บบอลไม่ได้ฮะ ตั้งเตะครับ
บอกเฮียไปเลี้ยงงี้ไปซื้อปูซื้อปูหอยอะไรมาย่างทำกินกันเองด้วย ไอ้เยอะกว่าด้วยกินหลายคนด้วยโอ้โห
ก๊อฟยกมา
อยากรู้ไอ้กุ้งกันจานเท่าไหร่วะ
เพื่อน เด็กขนส่ง จ่ายติดเจ้าบอยบอย ดึงบอลมาตรงกลางพี่ตีตีออกมาให้บอยสั้นไปฮะ เด็กข้างเป็นลูกทุ่งของเด็กสร้าง มา ตี ทิ้งลูกนี้ ออกมาที่พี่เชิดพี่เชิดจะจีบเข้ามา ยกบอลมาเข้ามือเจ้าโอฮะ เชิดปั่นมาลูกนี้ยังสกัดไว้ได้ฮะ ทุ่มครับ เอาละเด็กขนส่งโอ้กระชากหลบมา จ่ายโอ้ย เพื่อนไปหยุดวิ่งฮะ ได้เตะมุม
อะไรพี่เชิด
เปลี่ยนพี่เชิดออกเอาพี่โอลงมา เปิดเข้ามาบงสกัดไว้ได้ บอลมาอยู่ที่เจ้าตินตินกระโดดมาให้พี่โอยิงลูกนี้ยังข้ามคานนะ ยังไงฮะเตะมุมฮะ ยกมาป๊อปเอามาลง ยิงด้วยขวาลูกนี้ยังวิ่งมาสกัดออกหลังไม่ได้ฮะ ทีมของเด็กสร้างเด็กสร้าง ชื่อพี่โอ คู่ต่อไปนะครับ สนามที่1พังอาจ FC ฮะเจอกับทางด้านซามูไร ส่วนสนามที่2นะฮะบีออนเจอกับโทระ DX บายเอกชัย28เตรียมตัวได้เลยฮะ บอยก๊อฟมาลูกนี้ย้อนกลับมาอีกทีไหลคืนมาให้เจ้าตีอีกด้วยขวาบอลมันข้ามคานนะฮะ ผู้ตัดสินนะเป่าลูกเวลาในผ่านไปฮะเป็นทาง